เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องกระชับกติกากันอีกนิดนะฮะ พุ่งสตาร์ทไปครั้งที่สองนี่ต้องกลับฟาวแล้วนะครับเพราะว่าทำให้เสียเวลานานมาก นะครับ นะครับเอาฮะจากคันนี้ไป เบิร์นยางแล้วพุ่งออกไปได้ครั้งเดียวครั้งที่สองไหลถอยหลังกลับมาแล้วต้องนิ่งเลยนะครับแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเสียเวลามากเลยนะฮะ รับทราบตามนั้นนะครับทีมแข่งครับนักแข่งด้วยนะฮะ เปิดยางเสร็จพุ่งออกไปได้ครั้งเดียวนะครับแล้วถอยออกมาแล้วต้องนิ่งเลยครับปล่อยเลย ไอ้พุ่งทั้งสองฟาวเลยครับ
ดีด้วยไปดีด้วยเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดจุดสี่สี่หนึ่ง
เจ็ดสี่พี่หนึ่งเจ็ดพี่ออกตัว
เท่าไหร่นะ
หนึ่งเจ็ดครับโอ้โห อี ดี เจ็ดสาม
เท่าไหร่นะ
อี ดี เจ็ดสามพี่
ตรงนั้นแล้วก็แปลกแล้วก็พ่นเพี้ยงแถวจอนาฬิกาเนี่ยนะครับ
ที่หนึ่งหนึ่งหมื่นนะครับจะเป็นของใคร